เพราะเยาวชนเป็นรากฐานที่ดีของประเทศ ดังนั้นเราจึงต้องพัฒนาเยาวชนให้เปรียบเสมือนเสาหลักของบ้านที่สร้างด้วยความมั่นคงและแข็งแรง สวัสดีครับ พวกเราทีมกระพริบจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โครงการเสียงดังลั่นกู้ภัยมาแล้ว
ครับ โครงการของพวกเราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามห่วง สองเงื่อนไข โดยนำหลัก ซี เอส อาร์ เข้ามาประยุกต์ใช้ภายในโครงการ มีทั้งหมด แปด กิจกรรมดังต่อไปนี้ครับ
กิจกรรมที่ หนึ่ง ใครติดยายกมือขึ้น การบำบัดด้วยภูมิปัญญาไทยสู่สายใยครอบครัวและชุมชนสีขาว
สร้างเยาวชนครอบครัวและชุมชนเป็นเกราะที่แข็งแกร่งป้องกันปัญหายาเสพติด
กิจกรรมที่ สอง จัดสร้างศูนย์กู้ภัย และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่ยั่งยืน
สร้างศูนย์เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจภายในองค์กรและการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อชุมชนที่ยั่งยืน
กิจกรรมที่ สาม สร้างจิตสำนึกการเรียนรู้ ปลูกต้นกล้าสู่จิตอาสาที่ยั่งยืน
รู้จักเรียนรู้เพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
กิจกรรมที่ สี่ โครงสร้างองค์กรและการจัดเวรเฝ้าประจำระวังภัย
แบ่งหน้าที่และสัดส่วนตามหลักขององค์กร
กิจกรรมที่ ห้า รักการออม บัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีสต็อกการ์ด และบัญชีระบบกู้ภัย
สร้างการเรียนรู้ด้วยบัญชีเพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
กิจกรรมที่ หก นวัตกรรมแอปพลิเคชัน เบอร์โทรสายด่วน วิทยุกู้ภัย
สร้างช่องทางการติดต่อให้กับผู้ประสบอุบัติเหตุอย่างหลากหลาย
กิจกรรมที่ เจ็ด ประชาสัมพันธ์กู้ภัยสู่ชุมชน และผู้คนภายนอกให้ทั่วถึง
เช่น หนังสือพิมพ์ Google AdWords และช่องทางทีวีเป็นต้น
และกิจกรรมที่ แปด กู้ภัยต้นแบบสู่การขยายผลที่ยั่งยืน
เป็นกิจกรรมที่ขยายผลโครงการสู่ชุมชนอื่นๆ